นี่ครับสะ บ่แม่นมันน้อยๆเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งก็จังหน่อยเด้อครับ แต่ว่า นี่ครับแต่ว่ามันเลิกอยู่เด้อพี่น้อง เอามาลุ้นกันนะครับมื้อนี้ มาอีกครับสองคนครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับก่อนครับ นี่ครับผมโอ้ยผู้บ่าวไทยบ้านครับนี่ผู้บ่าวไทยบ้านบ้านภูคำด้วยครับนี่ครับ
นี่เดี๋ยวปะคน นี่นี่นี่
เฮ้ยใหญ่ใหญ่ของของใหญ่ครับนี่ใหญ่ของของของอยู่ เก่งตัวนี้แม่ไงครับผมมาแข่งของใหญ่ๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับ พี่น้องป้องป่ายสุภูสุคนครับ ที่นี่จังหวัดศรีสะเกษครับผมบ้านภูคำ อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับนี่ครับ คนเฒ่าผ้ามาวานเหียแล้วพี่น้อง อาจจะคนเฒ่าแน่คนหนุ่มแน่สนาว
คนเฒ่าลงว่าหนามาหาแม่ป่าป้าหมดน่ะ
เดี๋ยวผมจะลงไป วานแหนะครับ โอเคครับพี่น้องไป ติดตามเลยครับเบิ้ง ว่าจะได้เฮ้ยจังไหนนะครับพี่น้องไปครับ
นี่เขาเปลี่ยนกับมันนี่
พูนพูนไอ้เท่าพูนพูน พูน
โอ้ยเบิ่งครับ
ท่านออกดึงนี่นี่
เบิ่งครับ
กบก็มีครับกบก็มี
กบก็มี
ฮะเบิ่งเดียว
กบ
โอเคครับเดี๋ยวปลดก่อนครับ
พอแล้วพอแล้วมันสิเบิด อ้าวผู้ใหญ่บ้าน เบิดแล้วเบิดแล้วบ่ได้ล้างนะพอแล้ว
ตัวน้อยๆพ่อเลยเด้อเอาตัวใหญ่มันมีบ่คอใหญ่
มันต้องมีวะ
อ่าบ่คอใหญ่เด้อบัดนี้เด้อตัวน้อยๆพ่อ
งุ้มงุ้มเอาบัดนี้
เอองมเอาตัวใหญ่มัน
บอกไปจะเพี้ยน
เมื่อคุณถ่ายรูปต้องหา
ปลาตะเพียน
เอาตัวใหญ่มันตัวใหญ่ตัวน้อย
โลละแปดสิบเขาก็เลยเอามาปล่อย
ตัวเมียตัวละนั่นแม่ไข่
นี่
มีบ่หลายหรอกเนี่ยเบิ่งเพราะว่าน้ำมันบ่มา
เนี่ยตัวใหญ่คือปล่อยลูกปลาขาว
เอา
เอาไป
จับใจกระทั่ง
ใหญ่
ปลามันหลายเลยเด้อพี่น้อง คือปลากำลัง ทดสอบในการแบบว่า
แม่กระสอบมาเพราะยังผู้ใหญ่บ้านซบมือเปิบเลยบ้าน
นี่ครับผม เอาไปเบิ้งย้อนหลังได้นะครับผมใน YouTube ด้วยครับ อิสานส้มแบ้ด้วยครับ วิธีการปลดปลา ตะเพียนอาจจะโตกว่าใหญ่ปานใดเนาะครับนะ
ปลาเลี้ยงธรรมศาสตร์นะปล่อยธรรมศาสตร์
แม่นครับ
ปล่อยธรรมศาสตร์มากินเนี่ยมื้อละสามโล เมื่อใดอันนี้ไร เดือนแล้ว
นี่กินผักบุ้งสิ
นี่ครับไอโอ๊ตครับกำลังเอาไม้ครับไอโอ๊ตครับนี่ครับ
กำลังมาใหม่ครับ
เนี่ยนี่ไหนครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ซ้ำนี่เอาไว้ออกแม่เพิ่นรู้ครับ ออกแม่เพิ่นรู้ครับ
เป็นหยังละปล่อยเพิ่นลงไปเป็นหยัง
นี่ไงไปรับบุกบกเชี่ยวขอจะไหนเนี่ย
ออกแม่เพิ่นลูกต่อไปครับ
เพราะท่านได้กินปลาอยู่กินปลาเต็มหัว
เออสนุกเลย
สามบาทครับ เกือบเต็มกระสั่งครับ
กับมุดงุ่มเบิ่ง
โอ้ยย่างปลาเข็งย่างก้อยแซ่บสุดยอดกันนี่ปลาเข็งนี่
นี่ครับโอ้ยกองเสียครับเบิ่งยี่หล่ะครับโอ้ยพูดครับแผนกยียีป่าครับพี่น้อง แผนกปีงเห่าเลยครับ
ปลาเข็งไงปลาเข็งไง
นี่ครับ นี่เลย สดสด
มีแต่แม่ไข่มีแต่แม่ไข่
อ่าสดสดๆจากสระนี่ครับ นี่ โอ้ยนี่เราก็สั้นวะเอาจัดตัว
หนึ่งสองเอ้ย
แถวซีเกียรติบ้านผมเอินสะด้วยครับพี่น้อง แต่เกิดว่าแถวสารคามเอินสางนะครับนี่ครับ นี่เขาเอินสางนะครับมันหน่อยนะครับมันบ่ค่อยใหญ่ปานไหนแม่เนาะแปะ เออเขาเอินสางนะครับนี่ครับ
ขึ้นนวลดีกว่า
ครับ ไปครับไปเบิ่งครับพี่น้อง
มาเบิ่งสารครับเด้อ ใหญ่สำไหน
ไปเห็นขอบพวกนี้
โอ้ยตายเบิดแล้ว เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ ว่ามันสิบ่รอด
ลามาโชว์กล่องนะ
นี่ครับ อากาศโชครับ ภาษาสวยครับ
ไปเลย
นั่นดิ
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
จะเอาแก้ไปเขาใคร
เอาแล้วครับ ดุดกี่ตม
เต็มแล้วก็สั่ง
นั่น
จะไปหลอดไปหลอดไปแล้ว
นี่
รวยแล้ว
นี่ยังอยู่นี่
อยู่อยู่เน่าเน่า
ไปไหนไปไหนไปไหนมันออกไปแล้วโอ้ยไปมัน
มันหลุดออกไปแล้วใหญ่ดิพี่ซ้ำ
บ่ได้เห็นเห็น
ขาดขาดขาด
พี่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 ว่ามันเหยียบอยู่แล้วมันเหยียบอะไร
นี่มันมีร่องหรอบ่ขี้เราวันนี้
จับแล้ว
พอแล้ว
ขึ้นมาได้จะจับเอง
เห็นบ่
เห็นไหมบ่บ่ไม่ใช่ตัวเลย
นี่พี่พี่พี่คนนี้นี่มันใส่สักบันเบิ่งอุ้ยปากกันนั้นว่าอิสาน ส้มแบ้แล้วมันสักบัดนี้เบิ่งเบิ่งเพิ่นคือมีดเพิ่นเดี๋ยวมันนี่
ได้ได้บ่
นี่ได้แท้วันนี้
อาจารย์
อุ้มเฮียคืนแท้วันนี้
ได้รอได้รอสิยกสิหือแหป้าผมใส่ป้าสิเหย้าไปสิเหย้าได้บ่
ผมก็มีเดี๋ยวไป
ได้อยู่บ่
ว่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปมันสิเหย้าไปสิเหย้า
ว่าแล้วมันสิมันสิดึงโอ้ยปลาติดแหบาดโอ้ยบ่เอาบ่เอาเย้ของใหญ่ของใหญ่
ใส่จะสวยครับพี่น้องนี่ครับจับกับมือครับ มุดตั้งหลายคนมาได้ครับ ผมได้ครับ อันนี้ปิ้งซุกแล้วพี่น้อง
โอ้ยหามเอาไว้เก็บเอามึงเลย
เขาเป็นสมัยเด็กเกเขาอาจจะแบบว่า เป็นฟืนเป็นอย่างนะครับ แล้วก็เอาปลาลงไปคลุกขี้เถ้าเป็นท่านแล้วก็เอามากินนะครับ ยุคนี้มันท่านสมัยขึ้นก็เป็นท่านเป็นเตานะครับ พี่น้องอยู่ตรงไงตรงหน้าก็จะเป็นท่านเป็นเตานะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะกินในเบิ้งนะครับให้มุมไป
แล้ว
มุมโต๊ะกล่องเลยจ้ะล่ะให้พี่น้อง
โอ้ย
แถวประเทศไกลๆเพื่อนในเบิ้งว่าเฮากินแบบว่า
แซ่บ
อืมนี่ครับผสมขี่นะยังไงนะครับขี่ปลานะพี่น้องอืมใส่ขี่ข้างในครับจำเจ้าปลาแดกนะครับ
ใส่เบิ่งแจวด้วย
สุดยอด
ไหล
กันใจตายแล้วยันพญาไส้มากินมันมา
อยู่สหรัฐอยู่อังกฤษอยู่แถวยุโรปบ่ได้กินคืออยู่ประเทศไทยหรอกครับนี่ครับ
บ่มีครับ
อืมผมไม่หากินทันทีครับ
หากินอย่างครับ
ควรเราขาว
แบบสองเศร้าครับ เห็นนิดเดียว
อ่าข้าข้อนี้
บ่ยับแล้วโอ้ย
เอาเนี่ยให้ไปกิน
ขาข้อด้วยผมนะ
บ่ค่าจังได๋ล่ะเด้ไม่กูเบิ่งว่าแต่เช้าไม่กูกินแล้วว่าเด้ลบไปคือเก่า
เอาเฮ้ยหัวเอามา
ให้กูกินหัวอีกต่างหาก บัดไข่บักเท่าเฝ้าบัดไข่บักเท่าวานใส่ปั๊บหลุด
บองเสียบมันพี่น้อง ขี่แล้วครับ มันจะกิน
มึงเอาโต๊ะว่างไว้สัน
เทั้ง หัวอาหาร
แสบลูกขี้
เทั้งผักบุ้งเทั้งหยังธรรมชาติปลาเป๋มันจะกินเลยครับ นี่ขี่ขมๆเลยพี่น้อง เวลาเฮาวานแล้วเฮาก็สินั่งกินจังซี่นะครับ
ครับได้พี่น้องครับ
มาตัวดู
มันลึกบ่
พี่น้องปังไป สุขุทุกคน เบิ่งนะครับเด้อ
ผู้บ่าวไทยบ้าน
สงสัยมันย่อยสลาย
ผู้บ่าวขี้เหล่า
ตัวนี้พวกกินแมวครับ
แม่นแม่
เมื่อเลย
เสียไปดีนะพี่น้องแก้วแก้วแก้ว
คนหลายคนหลายคน
ให้เบิ่งหน่อย
เจ้าบ่แดกครับ
แก้วไปเดี๋ยวขามเปียก มาแล้ว อบตบอกเอ้ยผู้ซอย บอก เห็นไหม
บอแต่ว่าของ
ปลาดุกเล่นงานครับพี่น้อง เจ็บนิ้วครับ แต่ว่ากับบ่บันไดครับ
แต่ก็อยู่ได้
พอมีนี่ครับ เลือดเลยว่าไงล่ะครับ ขนาดไหนเอา ตามที่จริงมันจะปักน้อยๆกับว่ามีเลือดนี่อันนี้แบบ ก็ยังมีดมีดฟันนี่ไหมครับนี่เบิ่งครับ เลือดสาดเลย บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังโอเคครับผม ปลาดุกเป็นหยัง ตอน ค่ำๆครับพี่น้อง จีจะเป็นตกดินแล้วพี่น้องเฮ้ย
พี่
น่าจะประมาณ
มึงดาวมากินเหรอ
เกือบห้าโมงครับ
อย่าเปล่ากินนะ
นี่
อย่างเดียว
นี่น่าคือหัวเป็นได้ไม่เห็น
เขาหลีขึ้นมาเขาก็เอาลงไปที่เขานะครับพี่น้องสา นี่ครับเบิ่งบรรยากาศ
ไม่ตำหรอก
บรรยากาศช่วงท้ายครับพี่น้อง นี่ครับเป็นบรรยากาศช่วงท้ายของรายการด้วยครับโอ้ยนี่ครับ กำลังจำเจียวเลยพี่น้อง
บ่หอมดอกไม่ได้นะ
กูจีดมแล้วดมหมีแค่กินเบิดหน้าเว้ยกูไปอยู่
นี่เขาท่าเขานะครับอยากกินป้ายกันครับ
ถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้ว
จะเป็นแบบว่า
ตัวนี้ตัวนี้คือคือการย่างย่างป้าครับตัวนี้นี่
สุดยอดเลยครับพี่น้อง มาเด้อครับผู้ใดอยู่แถวทั่วประเทศไทยทั่วโลกนะครับนี่ครับ
จะบ้ากระมังแล้ว
มันสุดยอดเลยครับ
โอ้แบบแซ่บนะครับเนี่ย
เอา
แบบแซ่บครับ
เออ
กินให้โลกลืมพอหรอ ไม่กินให้โลกจำเลย
เอา เฮ้ย คุณอ่ะ
ใหญ่ซุ่มนี่อันนี้เฮ็ดหยังจะเทียน
ถ้าเรากินขี้กัน
บ่แค่น ตัวกินได้ขี่ปลา
ขี้ปลาขี้ปลาแซ่บ นี่บรรยากาศ ตอนนี้
มันเป็นคือน้องแหละมันลงไปมันอยู่ดีเนี่ย
สมาชิกเข้าหลายมากเลย
ว่ามีหยังมีหยังสิปลา
ตัวรถนี่รถเอารถรถมาใส่
บ่น้ำมันบ่อันนั้นน้ำมันหัวน้ำมันบ่อันนั้นน้ำบ่พา
ช่วงท้ายของรายการเด้อพี่น้อง
กันน้ำผ้าหนูปลามันอยู่นี่เบิด
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮากลับบ้านนะครับพี่น้อง นะครับจำเจียว เอา เอาผู้ใดที่จำเร็วๆจำจำ
เอ้า
จับจับจับ จำมีหอหนองม่วงครับ
นี่
จับจับ
นี่ปลาแดกครับปลาแดก
อืมอะไรเอาจำอีก ครับนี่มันเป็นคลิปอีกเนี่ยมันอีกอันหนึงนี่ นี่ครับเบิ่งครับ
มันบ่สุกบ่
วิธีบานเฮา
สุกสุกบ่นะ
กินเออ
กลางมันหลาย
เว้ยครับ
บ่มีคนกิน
เบิ่งอยู่แล้วครับ ช่วงท้ายรายการแล้วเด้อพี่น้องนะครับคำแล้วครับ
มาเมื่อเลยครับเด้อ
อืมมาถึง
ปล่อยปลากินเพื่อนอีก
กลับบ้านนะครับครับ
บ่อีกแล้ว
ก็กลับบ้านเลยครับ ผมก็จะ
ต่อ
พากันพากันไปต่ออยู่บ้านอีกครับ
ธรรมชาติในการกินปลาขังบอนะครับนี่พี่น้องนี่ครับ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
เบิ่งอยู่แล้วครับนี่
มึงเดี๋ยวไปตำรวจไทยปากครับ
วิธีบานๆเฮาอีกนี่ครับอืม วิธีบานๆครับกินโซ่จะข้ามมึงครับผม
โอ้ยว่าสิกินแซ่บๆไปแล้วเอาใส่ไปแล้ว
งูแปะ
จับ
งูกับบ่กลัวเก๊กกับบ่กลัวกี่คนละ
จังเลยว่า
ต้มจืดงู
นี่ครับโอ้ยมันเป็นวิธีคนกรุงเทพผมมีทางที่จะได้กินครับผม คนกรุงเทพ
ทางไรเจ้าโรงเรียน
ถ้าอยากมาเที่ยว มาเที่ยวยินดีต้อนรับบ่ครับ
ต้อนรับครับต้อนรับเสมอครับ
ฮะ
ต้อนรับเสมอ
ยินดีต้อนรับบ่ครับ
ครับครับครับ
ถ้าคนกรุงเทพมาแบบว่าเฮ็ดจังซี่นะครับ
บ่มีสา
ต้อนรับต้อนรับครับ
อยากให้มาเที่ยวบ้านเฮาเนาะ มาเที่ยวสวน
มาเที่ยวนะครับ
มาเที่ยวสวนมาเที่ยวหยังมาวันหงวันเหีย ใส่ ม่องใส่หยังใส่เบ็ดใส่หยังสิเนาะ
นะครับธรรมะเอาผู้สาวมานำนะครับ
<laughs> ทางนี้ก็อยากผู้สาว
แม่นอึดอยากผู้สาว
โอ้ยผู้สาวหลายแห่งเลย
อยากแค่ผู้สาวแม่
เบิ่งครับ เอ้ยเพิ่นกินมึงอยู่แล้วครับ
แซ่บเลยครับ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับนี่
ลาไปแล้ว
ครับ ให้เบิ่งช่วงเดินทางนะพี่น้อง จากนั้นก็ฝากพี่น้องกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องหน่อยๆของผมอิสานส้มแบ้ครับผม ให้เป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ
อยากปลาใหญ่มาโดนแล้วเนาะ
อาจจะสั่นแน่เด้อพี่น้องมันมันอาจจะบ่นิ่งปานใดครับ พยายามให้นิ่งที่สุด ช่วงท้ายแล้วครับ นะครับบ๊ายบายครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับนักเกียมครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
อ่าแม่ครับผม
ย
ฮีโร่ครับน้องยิมมี่ครับช่วงท้ายรายการครับ บ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยลูก
บ๊ายบายอีล่าบ๊ายบาย น่า
แต่ว่ารู้สึกว่า มันก็โอเคครับผมกับที่เฮามาอยู่ในบ้านนะครับ เฮาอยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าวิถีอีสานพื้นบ้านของเฮาอีหลีมัน ก็ประมาณนี้นะครับ คือว่าเฮา อยู่หลายๆคนครับฮักกันนะครับฮักกันดีดีที่สุดอีหลีนะพี่น้องแม่นบ่ครับนะ
แม่นโดนมาหากันเทื่อนึงก็มาจังซี่ล่ะ
นะครับถึงจะโควงโควิดก็สร้างเนาะครับ
แม่น
เออบ่ได้เกี่ยวแหละครับตอนนี้ครับจังไดเฮาก็อยู่ด้วยกันนะครับ อยากให้ ให้มีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะเนาะ ไม่อยากซีเรียสนะครับ บ่ต้องเครียดนะครับสู้ๆกันต่อไปนะครับ
แม่นครับ
อืมสู้ต่อไปเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
ส้มวิว
สุดยอดครับพี่น้องอู้ บรรยากาศอย่างดีครับ มาบ้านแม่เนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับ สบายแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันครับผม ไปหาอยู่หากินหลังเฮ็ดกับเขาวเลยเด้อแต่ว่าอาจจะบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับ ต่อไปนะครับ หาถ่ายต่อตอนน้องหาแล้วกันนะครับ สบายครับ ไปแล้วครับ